สวัสดีค่ะ ไม่ได้อัปเดตกันนานเลยนะคะ วันนี้ค่ะอันนี้ก็มาถ่ายงานนะคะ ให้กับ M Collagen ค่ะ ที่ตัวนี้นะคะ นี่กินอยู่กับพี่อุ้ยนั่นเองค่ะ กินแล้วนะคะ ผิวขาวใสมากจะบอกว่า
อันนี้คือผิวจริงนะคะไม่ได้รอง่พื้นไม่ได้โป๊ะอะไรทั้งสิ้น
ใช ตื่นมาเป็นแบบนี้
ใช่แล้ว
ไม่คือจะดูว่าวิดีโอคือมันแบบมันแต่งภาพไม่ได้ยังไง คือภาพนิ่งมันแบบทำให้ขาวได้ แต่ว่าคือวิดีโอก็เห็นว่านะคะว่าผิวพี่นะคะ ก็ใสขึ้นนะคะ แล้วก็จะบอกว่าพวกรอยอะไรอย่างเงี้ยบางทีพี่นอนดึกไงคะแบบมีตีนกงตีนกานิดนึงตรงเนี้ยช่วยได้เพราะว่ามันผสม 4 อย่างค่ะ
ใช่
มีคอลลาเจน มี Q10 มี
วิซี
วิตามินซีนั่นเองค่ะ แล้วก็มีกลูตา
กลูต้า
ใช่สี่อย่างนี่คือกินแล้วแบบครบเลยคือไม่ต้องชงกินคือมันง่ายที่แบบพกได้ คือนี่เป็นคนขี้เกียจไงอยากสวยแต่ขี้เกียจชงไงก็เลยแบบอันนี้ง่ายมากคือกินวันละ2 เม็ดเช้าแล้วก็ก่อนนอนรับรองนะคะว่าอาทิตย์แรกค่ะพี่อุ้ยเห็นผลเลยเนาะ
ใช่ค่ะภายใน7 วันเท่านั้นค่ะคุณจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงเลย
ใช่ ใช่แล้วคือตอนนี้แบบเออสวยมากคือกล่องแบบพกพาสะดวกมี60แคปซูลนั่นเองค่ะไม่ได้ขายของนะคือแนะนำของจริงๆนะคือใครอยากจะเห็นตัวจริงอันนี้ก็ก็คือแบบเดี๋ยวเจอที่ออโต้ซาลอนนั่นเองค่ะจะดูว่าผิวเราก็แบบไม่ได้ขี้เหร่นะ ว่าถ่ายไป ชมตัวเอง
โอเคค่ะ ก็ถ้าสนใจยังไงก็สอบถามมาทางแอนนี่ได้เลยนะคะ
ชมตัวเอง ใช่ค่ะสนใจสอบถามได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะกล่องละ 2,350 บาทส่งฟรีนะคะ
ใช่ค่ะ
EMS ทั่วประเทศไทยเลยหรือว่าใครจะนัดรับก็ได้ค่ะเจอกับพวกเราได้นะคะ
บ๊ายบาย
ฝากไว้นะบ๊ายบาย จุ๊บ